สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องนกสวยพารวยกันอีกเช่นเคยล่ะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะค่ะวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะค่ะ ทุกท่านก็สิอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะทำกิจวัตรประจำวัน ก็ขอให้มีความสุขเนาะค่ะสำหรับในมื้อวันหยุดล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นกสวยก็สิมานำเสนอด้านตัวเลข ซึ่งเป็นเลขหวยซองเนาะค่ะ ให้น้อยชุดละค่ะพี่น้อง มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ มารับชมกันเนาะค่ะพี่น้อง แต่ทบทวนก่อนเนาะค่ะว่าที่ผ่านมา สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกก็คือ แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ เลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างนั่นคือ ห้าศูนย์เนาะค่ะ เดี๋ยวมาดูสำนักแรกกันเลยเนาะค่ะ สำนักแรกนั่นก็คือขวัญใจคนยากเนาะค่ะ ขวัญใจคนยากนี่ปรากฏว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้เข่าล่างไหมค่ะพี่น้อง ให้วิ่งล่างแล้วก็เข่าเลขล่างห้าศูนย์เนาะค่ะ หรือเลขท้ายสองตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะขวัญใจคนยาก สิบหก กุมภาพันธ์เนาะค่ะ ให้บนนี่บ่เข่าค่ะพี่น้อง แต่ว่าเข่าล่างค่ะ วิ่งล่างหาเนาะค่ะ จับคู่หาศูนย์ตัวแรกเลยค่ะ เข่าเลขท้ายสองตัวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูงวดหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หกสิบแปด คือเขียนหกสิบสี่เนาะนี่ หกสิบแปด บนนี่วิ่งเจ็ดค่ะ แก็บคู่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวศูนย์เก้าเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดค่ะ ส่วนล่างนี่ให้วิ่งหกค่ะ หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดหกแปดเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้เข่าล่างเนาะค่ะ วิ่งล่างเข่าหาศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่างวดนี้กับมารอลุ้นกันล่ะค่ะว่าสิเป็นจังไดค่ะ ต่อไปอีกสำนักหนึ่งก็คือปอปางแก้วเนาะค่ะ ปอปางแก้วนี่ก็หนึ่งมีนาคม ปอปางแก้วนี่ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สิบหก ที่ผ่านมานี่เพิ่นให้เลขเด่นบนเนาะค่ะ หรือเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าเขาเลขวิ่งค่ะ แต่ว่าการจับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ ปอปางแก้วเนาะค่ะ เด่นบนเจ็ดจับคู่หลุดค่ะพี่น้อง หลุดไปเนาะค่ะล่างบ่เข่าค่ะพี่น้อง เข่าตะเลขวิ่งเจ็ดค่ะ สำหรับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ ให้ เด่นบนสามค่ะจับคู่มาสามสี่ สามห้าสามแปดค่ะ สาม ตัวนะก็มีศูนย์สามสี่ สี่สามแปด ส่วนเด่นล่างก็ให้ วิ่งมาหาค่ะพี่น้อง จับคู่ศูนย์ห้าสี่ห้าหกห้าเนาะค่ะอย่างละสามชุดค่ะ อันนี้ก็ถือว่าปอช่างแก้วเนาะค่ะเพื่อนก็ให้เขาเลขวิ่งมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูอีกเนาะค่ะ อีกจัก ชุดเนาะค่ะ สำนักนี่เนาะค่ะพี่น้องชุดเฉียบขาดค่ะ ชุดเฉียบขาดนี่ปรากฏว่าเขาลางค่ะ ใต้นี่คือลางหาค่ะจับคู่เขาหาค่ะพี่น้อง แต่ว่าบนหลุดไปค่ะ คือหลายๆสำนักเพิ่นให้เขาล่างกันเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมา งวดนี้ชุดเฉียบขาดนี่เนาะค่ะหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เพิ่นให้เหนือนี่ วิ่งเจ็ดค่ะพี่น้องจับคู่มาเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าค่ะ สามตัวสองเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะส่วนไต่นี่ก็คือวิ่งล่างเนาะค่ะ ก็ให้เก้ามากค่ะพี่น้องจับคู่เก้าสามเก้าห้าเก้าแปดละค่ะ อันนี้ก็คือ ให้รับชมไปเลยสามสำนักเนาะค่ะหรือสามอันนี้เป็นเลขหวยซองเนาะค่ะพี่น้อง เลขหวยซองนี่เป็นเสียหน่อยชุดเด้อค่ะ หวย หวยซองนี่สิให้หน่อยชุดเนาะค่ะพี่น้องอันนี้พี่น้องก็ ดู เทียบเคียงกันที่ละสองเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็เอามาให้ รับชมเนาะค่ะเป็นแนวทาง เรียกกันได้แค่สองสำนักเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าชอบบ่ชอบจังใดเฮาก็เบิ่งเอาละค่ะเพราะเป็นแนวทางไว้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องจะโชคดี และร่ำรวยมีเงินใช้เนาะค่ะพี่น้องตลอดปีและตลอดไปเฮงๆรวยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณที่มารับชมค่ะสวัสดีค่ะ